สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาสอนพับปลาหมึกค่ะ ด้วยกระดาษค่ะ ก็จะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีเป็นกระดาษ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แล้วก็จะเป็นกรรไกรแล้วก็ปากกาสีดำค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะโดยการพับครึ่งค่ะ แล้วเราก็คลี่ออกมานะคะ แล้วก็ พับครึ่งของ ฝั่งนี้เข้าไปค่ะ จะมี4 1 2 3 4นะคะ เราจะพับจำนวน3ฝั่งนะคะ จะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เมื่อเราพับแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นหลักตรงนี้ค่ะ เป็นหลักทะแยงค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ฝั่งนี้ค่ะ ทำเข้ามาแบบนี้ รีดตามเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะ เอาตรงนี้ลงมาค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ พับค่ะ เราก็จะพับด้าน ฝั่งขวานะคะ เอาให้มุมมาชนมุมตรงนี้ค่ะ ก็รีด แล้วก็ฝั่งซ้ายด้วยนะคะ เมื่อเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับฝั่งนี้ลงมาค่ะ พับซ่อนไว้ข้างในนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วเราก็จะพับ อันนี้ขึ้นไปค่ะ แล้วก็พับลงมา แล้วก็จะกลับด้านนะคะ ก็จะเป็น เริ่มเป็นปลาหมึกแล้วนะคะ ก็จะมาตัดหนวดปลาหมึกนะคะ จะตัดขึ้นไปนะคะ ให้เป็นเส้นแบบนี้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 เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดัดค่ะ ดัดไปมาแบบนี้เลยค่ะ เอียงๆได้นะคะ ดัดทุกเส้นที่เราตัดเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาวาดหน้าตาของหมึกเลยค่ะ ค่ะ หมึกของเรานะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ